โอ้เอาไงเลยทีเนี้ยครับโอ้โหมีรายงานว่ามาร์ตินโอเดการ์ดครับปิดปากเรื่องสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลซะอย่างนั้นเลยที่เขาไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนอร์เวย์นะครับ <laughs> มาตามกันหน่อยนะครับ มาร์ตินโอเดการ์ดครับปฏิเสธที่จะตอบเรื่องสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลในช่วงที่เขาไปรับใช้ทีมชาตินอร์เวย์อยู่ณเวลานี้ สัญญาปัจจุบันของโอเดการ์ดกับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่ที่ค่าเหนื่อยประมาณ 115,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับและจะหมดในปี 2025 และอาร์เซนอลกำลังวางแผนที่จะเจรจาสัญญาใหม่ที่ได้รับการปรับปรุงแล้วด้วย โอเดการ์ดกำลังยุ่งอยู่กับการสวมปลอกแขนกัปตันทีมชาตินอร์เวย์ในสัปดาห์นี้แต่ฟอร์มล่าสุดของเขาทำให้อาร์เซนอลปรารถนาที่จะจับเขาเนี่ยต่อสัญญาใหม่ให้นานกว่านั้นดาวเตะวัย 24 ปีอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดเป็นหนึ่งในคนสำคัญของมิเกล อาร์เตต้านะครับและเขาน่าจะเป็นผู้เล่นคนต่อไปที่ได้รับการขยายสัญญาไม่ว่าจะเป็นบูคาโยซาก้าการาเบียลมาร์ติเนลลี่วิลเลียมซาลิบารวมไปถึงอารอนสแรมเดลครับต่างก็ต่อสัญญาใหม่กันไปหมดแล้ว ความปรารถนาของอาร์เซนอลที่จะต่อสัญญากับโอเดการ์ดเกิดขึ้นจากความกังวลที่จะเสียเขาไปในช่วงซัมเมอร์หน้าท่ามกลางความสนใจจากเปแอสเชนะครับยังไงก็ตามโอเดการ์ดเบือนหน้าหนีจากการพูดถึงการเจรจาสัญญาระหว่างการรับใช้ทีมชาตินอร์เวย์อยู่นะครับเขาได้พูดกับเนตาไวเซนครับสื่อนอร์เวย์บางครั้งเขาบอกว่า ผมไม่มีอะไรจะพูดมากนอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ว่าผมมีความสุขกับอาร์เซนอลและผมหวังว่าจะได้อยู่ที่นี่ไปอีกนาน นอกจากนั้นแล้วผมไม่มีความเห็นอะไรในตอนนี้ ตอนนี้ทีมชาติคือโฟกัสของผมอยู่โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่มาร์ตินโอเดการ์ดได้พูดไว้นะครับบอกว่าผมยังมีความสุขที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่เรื่องสัญญาใหม่ค่อยว่ากันนะมันเป็นเรื่องของอนาคตยังไม่คำตอบยังปิดปากเงียบอยู่นะครับ ทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของมาร์ตินโอเดการ์ดกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับโอ้โหเป็นกองกลางที่ตอนนี้ครับ หลายทีมจับจ้องมากๆเลยนะครับของดีจากไอ้ปืนใหญ่จัดแม้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม